3วัดมิ่งเมืองก็วัดมิ่งเมืองก็เป็นวัดที่มีความสวยงามเนาะครับ วัดมิ่งเมืองก็มีพระธาตุมลุขนครนะครับก็สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2536ลักษณะพระธาตุก็คล้ายๆกับพระธาตุพนมแต่จะเล็กกว่านะครับ ก็สร้างในวาระ ในหลวงรัชกาลที่ 9 50 ปีนะครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นด้านในของพระธาตุ
ก็วัดนี้มีอายุ
มิ่งเมืองนะครับ
มากกว่า 300 ปี
ก็เดี๋ยวเราจะ เที่ยว
ก็สำหรับใครที่เกิดวันพุธตอนกลางคืนก็ควรมาไหว้พระธาตุนี้นะครับเพราะจัดว่าเป็นพระธาตุสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับ ก็วัดมีความสวยงามมาก ก็จะพาเดินชมด้านใน ขององค์พระธาตุนะครับตัวนี้ก็คือด้านในขององค์พระธาตุเนาะ ก็มีการจัด แต่งสวยงามมากครับก็จัดแต่งการออกแบบการสร้างสรรค์การประติมากรรมแม้แต่พระพุทธรูปที่
อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในของพระธาตุ มิ่งเมืองนะครับ
ตั้งอยู่ด้านในก็มีความสวยงามนะครับ
ก็เรามาท่องเที่ยวอ๋อนักท่องเที่ยวต่างชาติครับ คนนี้น่าจะมาจากเขมรนะครับ
ก็พระธาตุเมรุขนครก็จัดว่าเป็นพระธาตุที่มีความสวยงามก็มีคนมาสักการะมากมายเนาะใครที่มานอกจากมาเที่ยว พระธาตุนครพนมแล้ว พระธาตุเรโนแล้วก็พระธาตุ เมรุขนครนี้ก็จัดว่าเป็นพระธาตุหนึ่งที่มีความสวยงามมีรายละเอียด
นี่คือบรรยากาศนะครับก็ วัดพระธาตุมิ่งเมืองก็มีความสวยงามเนาะ
มีประติมากรรม สิ่งก่อสร้างที่สวยงามสำหรับชาวพุทธ
สำหรับใครที่มาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนมก็ไม่ควร
ให้มา ยนโฉมให้มาศึกษาธรรม
พลาดที่จะมาท่องเที่ยวอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวที่
ให้มากราบไหว้หรือแม้แต่คนที่ชอบถ่ายรูป
มีความสวยงามเนาะ
ก็ไม่ควรพลาดที่จะมาวัดนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศ
ก็บรรยากาศด้านในก็จะสวยงามเหลืองอร่ามเนาะเพราะด้านในประดับไปด้วยสี ทองและก็สีขาวปะปนกันไปปะปนกันมา ทำให้เกิด เวลาแสงตกกระทบแล้วมีความสวยงามนะครับ ก็สำหรับใครที่จะมาท่องเที่ยวก็ไม่ควรพลาดวัด มิ่งเมืองนะครับ ก็ วันนี้ก็พามาชมวัดมิ่งเมืองแล้วนะครับสำหรับใครที่มานครพนมก็อย่าพลาดเลยนะครับ